สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง SomJaiYak แล้วก็พบกับน้องเสน่ห์นะคะ ไปกำลังนอนเนาะ ละเมอโอ้ยลูกเอ้ยแม่ตกใจหมด คือตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสีฟ้านั่นเองนะคะ คือเรากลับมาเพื่อที่จะดูบ้านแล้วก็จะ renovate บ้านแน่ได้เลิกงามยามดีแล้ว ตอนแรกพออยากจะ renovate ตั้งแต่ช่วงตอนท้องแต่มีคนเตือนมาว่าท้องอยู่ไม่ควรอะไรนะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะคะอ่าแพรก็รอคลอดก่อนนะคะ แล้วนี่ก็กลับมาที่บ้านนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงจากรถค่ะ เพราะว่าต้องอยู่เฝ้าน้องข้างล่างมันก็จะแบบฝุ่นเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวให้คุณพ่อลงไปดู ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า renovate ต่อเติมบ้านในครั้งนี้จะประเมินออกมาแล้ว ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำด้วยเงินสดนะทุกคนใจเย็นนะเราจะเดี๋ยวเราจะต้องให้เขาประเมินแล้วก็ไปทำเรื่องกู้ธนาคารนะคะ เพื่อที่จะมาตกแต่งบ้านหลังนี้ น้องเสน่ห์นอนรอค่ะ นั่งเล่นนอนเล่นรอไปเนาะมันเริ่มจะอ้วงแล้วนะมันมีเหนียงแล้วนะตัวเนี้ยเริ่มจะเป็นหมูแล้วนะ ไม่เห็นเหมือนตอนแรกที่ออกมาเลย นี่นะคะก็เป็นบ้านสีฟ้าของเราโอ้หญ้าขึ้นรกไม่ไหวเลยทุกคนตอนนี้ตอนนี้เราก็ รอให้ช่างเขามานะคะ นี่คือสภาพบ้านนะทุกคนกลางวันแสกๆดูแล้วกันว่าน่าอยู่ขนาดไหนโหไม่ใช่บ้านคนแล้วทุกวันนี้แทบจะเป็นบ้านร้างบ้านอะไรไปแล้วเนี่ยโซไม่ไหวหญ้าก็ขึ้นรกไปหมดเราเปลี่ยวมากใครมาอยู่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องกลัวกันบ้างแหละเนี่ยดูสภาพบ้านดิรอบบ้านโอ้โหหญ้าขึ้นให้รกให้ซักไปหมดเลยทุกคนเอาเหอะถ้าเกิดว่าโจรมันจะงัดเข้าบ้านนะก่อนมันจะถึงบ้านมันน่าจะโดนงูกัดซะก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีงูแถวบ้านเราด้วยนะทุกคนงูตัวใหญ่มากแถมมันเคยมาลอกคราบอยู่รอบบ้านแพลวด้วย
พี่ลองดูแล้วโครงสร้างเดิมมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะฝ้าตัวนี้ใช่ไหม อ่า เราบอกว่ามันเตี้ย
ค่ะ
อาจจะรื้อออกมาแล้วเนี่ยจะเจออะไรบางอย่างในบางบางบางที อย่างเงี้ยเราไม่เอา เปลี่ยนใหม่หมด
หลังคานี่ซึ่งก็ทำหลังคาใหม่
หลังคาต้องเปลี่ยนใหม่แน่นอนครับ
สาเหตุที่เราออกจากบ้านหลังนี้นะคะหนึ่งเลยคือเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะอยู่แล้วบ้านไม่มีความสุขอยู่แล้วแบบบ้านร้อนเป็นไฟทำให้เราทะเลาะกันบ่อยมากถ้าใครได้ติดตามเรานะจะเห็นว่าพอเราย้ายออกไปปุ๊บทุกอย่างในชีวิตเราดีขึ้นมาหมดเลยแม้แต่กระทั่งมีเจ้าตัวเล็กนั่นเองนะคะนี่เราก็ออกมาคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องรายละเอียดบ้านที่เราจะทำนะคะแผนหนึ่งแผนสองอะไรก็ว่ากันไปนะคะนี่ลูกสาวก็นอนรอแบบน่ารักน่ารักสบายใจนะคะนอนรอแบบไม่ดื้อไม่งอแงเลยหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันต่อจะกู้ผ่านไหมนะคะก็คอยติดตามช่อง SomJaiYak กันไว้ให้ดีนะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย